พี่แกล้งหลับเหรอฮะ ว้าว
ไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นอีกเหรอครับ ตื่นหน้า ตื่นเถอะ เย็นแล้วครับ ไปแล้ว รีบตื่นแล้ว รีบตื่นแล้ว
ไม่ยังเลย
ฮะ เย็นแล้วนะ
ไม่ตื่น
เออตื่นเถอะครับ
ไม่ตื่น
จะ6 โมงแล้วนะครับ เคารพธงชาตินะ ฮะ6 โมงเคารพธงชาตินะครับ ว้าว เอาบิดขี้เกียจ บิดขี้เกียจกงรออยู่นะ มาทำสปาเกตตี้ให้นะ เอาเร็วเร็วเร็วตื่นได้แล้วครับ พี่ตื่นได้แล้วครับพี่ ว้าว ว้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้าว
ไม่
ฮะตื่นแล้วนะครับ